สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวแอมป์จิ๋วกันครับ วันนี้เรามาได้แอมป์จิ๋วกันของจริงบ้างแล้วครับ ก่อนหน้านี้ได้แต่แอมป์ตัวใหญ่ๆมา ก็วันนี้เราจะมารีวิวกับไอแอมป์ตัวนี้ครับ ซึ่งผมได้มาประมาณร้อยกว่าบาทร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบบาทเอง แต่ว่าต้องเป็นร้านต่างประเทศนะ ถึงจะได้ราคานี้ ถ้าร้านในไทยมันจะขายอยู่ประมาณสองร้อยครับ ตัวนี้มันก็มีรุ่นอยู่นะครับเนี่ย เอช ซี เอช สองหนึ่งศูนย์สี่ น่าจะเป็นวันที่ที่มันทำแต่ว่ามันไม่มีบอกเหมือนกันว่าเป็นแอมอะไร แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นสเปคที่อยู่ประมาณ ยี่สิบบวกยี่สิบ วัตต์ครับ โดยผมไปหาข้อมูลมาแล้ว หาข้อมูลของ ไอ ซี ตัว Power Amp มาแล้ว นี่ครับ Power Amp ก็คือจะเป็นไอตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเป็น ไอ ซี เนี่ย ไอ ซี ไอ ซี แปดขาเนี่ย ก็คือมันจะเป็นสเตอริโอไง ก็จะเป็นข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งก็ ไอ ซี หนึ่งตัว ก็ข้างซ้ายหนึ่งตัว ข้างขวาอีกหนึ่งตัว โดยรวมแล้วก็คือข้างละยี่สิบวัตต์ ซึ่งมันได้นะ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะได้ ก็เลยไปหาข้อมูลมา โดยไปหาข้อมูลมา โดยส่องที่ตัว ไอ ซี อ่ะ มันจะเป็นเบอร์นี้ครับ เอ็น เอส สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ บี ตัวนี้เลย ผมก็เลยไป search Data Sheet มันมา แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ คือหา Data Sheet แล้ว แต่ว่าไม่ได้รุ่นที่เป็นภาษาอังกฤษนะ จะได้เป็นภาษาจีนหรือภาษาไต้หวันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ภาษาจีนมั้ง อืม เนี่ยมีคนมาถามอีก นี่ครับ ก็คือจะได้เป็น Data Sheet ภาษาจีนมา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันก็พอดูออกอยู่ โดยสเปคของมันนะ นี่เอาที่บอกมันบอกว่ามันจะใช้ไฟตั้งแต่ หก โวลต์ถึง สิบสี่ โวลต์ได้เห็นไหม ตรงช่องนี้ ใช้ไฟตั้งแต่ หก โวลต์ถึง สิบสี่ โวลต์ แล้วก็มันจะได้สเปคอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ สิบแปด วัตต์ ถ้าเราใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ใช้โหลดลำโพง สี่ ohm ที่ THD สิบเปอร์เซ็นต์ Distortion สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือความเพี้ยน เสียงมันจะเพี้ยนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเสียงเพี้ยนที่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันถือว่าเป็นการยอมรับได้ครับ ถ้ามากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะยอมรับไม่ได้แล้ว หูเราอาจจะแยกออก แต่ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ บางทีเราแยกไม่ออกหรอก ต่ำกว่านะ ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ จริงๆมันก็พอฟังออกอยู่นะครับ ถ้าหูเทพ พวกหูเทพเราต้องฟังออกครับ ถ้าฟังออกถึงความเพี้ยนว่ามันเพี้ยนเท่าไหร่เลย พวกเทพเทพไปเยอะครับ ผมเจอมาเยอะละ พวกเทพ พวกหูเทพทั้งหลายอ่ะ อืม แต่หูผมเป็นหูกากาครับ นี่ครับ โดยวงจรมันทำง่ายมาก วงจรมันจะมี ไอ ซี ตัวหนึ่งแล้วต่อลำโพงเลยเห็นไหม เนี่ย block diagram ของมัน มี R in มีอะไรอุปกรณ์มันน้อยจริงๆเลย นี่ครับ แล้วก็มันจะมีกระบอกขาต่างๆว่าแต่ละขาทำหน้าที่อะไร นี่เห็นไหม แล้วก็มันก็จะมีบอกสเปคครับ วี ดี ดี ก็เป็นพวกไฟเลี้ยงนะครับ นี่ มันก็แนะนำมา ถ้าเราใช้ไฟเลี้ยงนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นค่า mean ไฟเลี้ยงที่ต่ำที่สุดก็จะได้สเปคตามนี้ สูงสุด สิบสี่ โวลต์ก็ได้ตามนี้ ส่วนที่มันแนะนำก็คือมันจะแนะนำ สิบสอง โวลต์ ให้ใช้ สิบสอง โวลต์ เนี่ย จะได้นี่ สิบสอง โวลต์ แล้วก็มันก็จะบอกพวก power พวกวัตต์เนี่ย ถ้าใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ที่โหลดลำโพงนะครับ อาร์ แอล ก็คือลำโพง อาร์ แอล ก็คือโหลด ถ้าถ้าเราใช้ สี่ ohm มันก็จะเปอร์เซ็นต์หาอะไรก็ไม่รู้วันนี้ อ่านไม่ออก <laughs> บางอย่างก็อ่านไม่ออกครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นวัตต์ เราก็ไล่มาดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้เรามาไล่ดูสเปคกันก่อน สเปคมันเนี่ย มันก็บอกว่าจะได้ สิบ วัตต์ด้วย สิบ กรณีที่เราใช้ใช้ไฟเลี้ยง เก้า โวลต์เนี่ย เก้า โวลต์เห็นไหมดูช่องนี้นะ ถ้า เก้า โวลต์มันจะได้ สิบ วัตต์ เนี่ย ความเพี้ยนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เขาจะ test เนี่ย เขาจะบอกเลย เอฟ หนึ่ง เค ก็คือเขาจะป้อนสัญญาณเสียงอ่ะ F ก็คือความถี่นะ เนี่ย F คือความถี่ หนึ่ง เค ดูช่องนี้ไว้ เอ้ย ดูที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า เราดูที่ช่อง สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ F คือความถี่ หนึ่ง เค เขาจะป้อนสัญญาณเสียงนะที่มันดังตืดยาวๆอ่ะ เสียง หนึ่ง เค อ่ะ แล้วก็ที่โหลด สี่ ohm ลำโพง สี่ ohm ใช้ไฟเลี้ยง เก้า โวลต์น่ะ มันจะได้ สิบ วัตต์ นี่ไง มันจะได้ สิบ วัตต์ตัวเนี้ย การ test นะครับ การ test เสียงเขาจะใช้ความถี่ หนึ่ง เค ในการ test เนี่ย เขาจะใช้ความถี่ หนึ่ง เค แล้วเขาก็จะไปเช็คตรง output ให้มันเพี้ยนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เขาก็ไปเช็คเสียงที่มันเพี้ยนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้กี่วัตต์ แต่ถ้าเช็คที่ความเพี้ยนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่พวกหูเทพอะ หูเทพมันจะฟังฟังออกกัน ว่ามันเพี้ยน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เนี่ย ถ้าใช้ใช้สเปคเดียวกันน่ะ ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไฟเลี้ยง เจ็ดจุดสี่ โวลต์ มันจะได้แค่ ห้า วัตต์ โอเค แต่เราไม่ต้องไปสนใจรายละเอียดอะไรหรอก แต่บางคนมันอยากรู้ แต่ถ้าเราจะดูจริงๆ ให้เราดูที่กราฟนี้จะดีกว่าครับ กราฟตัวนี้ อธิบายแม่ง บางคนแม่งมึงจะอธิบายหาอะไรกันนักหนา ไม่ test ให้ฟังสักที โอเค ให้เราดูกราฟนี้ดีกว่า นี่ครับ กราฟนี้นะครับ คือมันใช้ลำโพง สี่ ohm และและแกนนี้แกนแนวตั้งเนี่ยเป็นเป็นวัตต์เนี่ยศูนย์วัตต์ห้าวัตต์สิบวัตต์สิบห้าวัตต์ และนี่ก็เป็นไฟเลี้ยงที่มันบอกว่าสเปคตอนแรกอ่ะหกถึงสิบสี่โวลต์ใช่ไหม ก็คือเราก็ยิ่งยิ่งโวลต์เราสูงนะ โวลต์หกโวลต์เราก็จะได้แค่ประมาณห้าวัตต์ แต่ถ้าโวลต์ไฟเลี้ยงเราสักสิบโวลต์นี่สิบโวลต์ตรงนี้ เราก็ไล่ดูขึ้นไป มันก็จะได้ประมาณสิบ สิบสองวัตต์เห็นไหม เราดูเส้นสีแดงนะ เส้นสีแดงคือเป็นวัตต์ที่มันเอามาโฆษณา โฆษณาในการขาย เนี่ย ถ้าเราใช้ไฟขึ้นไปสิบสองโวลต์ เราก็จะได้อยู่ประมาณสิบแปดวัตต์ เกือบเกือบยี่สิบวัตต์เลย เข้าใจ เข้าใจ นั่นแหละ วิธีการดูวัตต์ให้ดูกราฟตรงนี้ง่ายสุดแล้ว ส่วนที่เหลือก็จะเป็นความเพี้ยนความหาอะไรของมันเนี่ย อย่าไปสนใจมากครับ เป็นพลังงานสูญเสียต่อ output อะไรพวกนี้ ช่างแม่งเถอะครับ อย่าไปสนใจเลยพวกนี้ ระดับเทพก็ดูกัน ระดับพวกเราระดับกระจอกงอกง่อย ไม่ต้องไปสนใจ เราดูแค่มันได้วัตต์เท่าไหร่ก็พอแล้ว ส่วนที่เหลือก็จะเป็น gain อะไรของมัน การเช็คค่าปรับค่าอะไรของมันเนี่ย การต่อ L R L filter ตรง output แล้วแต่ครับ เราไม่ต้องไปสนใจมันหรอก โอเค หกนาทีแล้วมึงยังไม่ได้อะไรอีก <laughs> มาดูนี่กันดีกว่า ผ่านไปหกนาทีแล้วไม่รู้มีประโยชน์หรือเปล่า นี่ครับ โดยแอมป์ตัวนี้ได้มาประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ บาทนี่แหละ ข้อดีของมันคือ นี่ มันสามารถปรับเสียงต่ำเสียงสูงได้ ปรับเบส ปรับโทนได้เห็นไหมมันจะเขียนเลย โทนก็เป็นพวกเสียงกลางเสียงแหลม เสียงแหลมเนี่ย อันนี้ก็เป็นเสียงต่ำ แล้วก็มี volume ในตัว แต่มันไม่มีสวิตช์นะครับ มันไม่เหมือน ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ที่มันจะมีสวิตช์ ข้อดีของแอมป์ตัวนี้คือมันจะแถมไอ้แผ่นนี้มาให้แผ่นเพจ โดยเราไม่ต้องไปซื้อแผ่นเพจให้เสียเวลาเสียตังค์อีก ไม่ต้องมาเจาะอะไรเลย เราก็แค่เจาะช่องให้มันเป็นสี่เหลี่ยมตามนี้ แล้วเราก็ประกอบลงตู้ลำโพงไปเลย นี่ครับ แอมป์ตัวนี้ก็เลยจะสะดวกสบายและราคาไม่แพง สำหรับการต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ทำได้นะ มันจะมีตรงนี้ เอ ยู เอ็กซ์ มันมีอยู่ใช่ไหม มันเขียนนะ เอ ยู เอ็กซ์ บางคนก็เรียก ออก บางคนก็เรียก เอ ยู เอ็กซ์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเรียกอะไร แต่ผมจะเรียก เอ ยู เอ็กซ์ แล้วกัน มันสามารถต่อตรงนี้ได้ครับ นี่ ก็มี R มี R มี L มี R มีกาว มี L เห็นไหม แต่ว่ามันมีสี่ขาเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม ไอ้ขาเนี้ย ผมว่ามันเป็นขาสวิตช์ครับ มันเอาไว้ detect อะ สมมุติว่าขาเนี้ยอาจจะต่อไฟเลี้ยง ถ้าต่อเป็นหนึ่งปุ๊บ มันก็จะสวิตช์มาใช้สัญญาณ เอ ยู เอ็กซ์ นึกออกไหม แต่ถ้ามันไม่ต่อไฟเลี้ยงหรือมันช็อตลงกาวปุ๊บ มันก็จะไปเป็นบลูทูธ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ แต่ผมคิดว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เนี่ยมันถึงเขียนว่า เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ detect เนี่ย ก็คือขา detect ไว้เป็นสวิตช์ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลือกการใช้งาน เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าเลือกใช้บลูทูธ เข้าใจ นี่ วิธีการใช้งาน ส่วนตรงนี้ ตัวนี้ก็จะมี ยู เอส บี สามารถต่อพอร์ต ยู เอส บี ได้ คิดว่าน่าจะเอาไว้ เอาไว้ต่อ ยู เอส บี แหละ แล้วเอาไว้ชาร์จแบตก็ได้ แต่ว่าเราจะ control ไม่ได้หรอก มันจะมีขารีโมทอีกนี่ มีรีโมท ไอ อาร์ เราต้อง ต้องมีขารีโมทอีก แต่ผมก็ไม่ต่อหรอก ขี้เกียจ จะมาต่ออะไรเยอะแยะ เราต่อแค่บลูทูธฟังก็พอแล้วเนาะ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ไม่ต้องต่อหรอก แอมอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกันเลยดีกว่า นี่ครับ โดยเนี่ยที่จริงผมผมจะแค่ลองต่อกับลำโพงตัวนี้พอนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำจริง จริงๆที่ผมซื้อตัวนี้มาน่ะ เพราะว่าผมไปซื้อตู้นี้มา นี่ ผมไปซื้อตู้นี้มา แล้วที่จริงจะใส่บอร์ดไอ้ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ก็ได้ แต่ว่ามันใหญ่ไป มันจะเปลืองพื้นที่ไปแล้วมันจะยัดแบตลำบากหน่อย แต่จริงก็ทำได้แหละ แต่ทีนี้ผมอยากได้แอมที่มันตัวเล็กๆบ้าง ตัวเล็กๆบ้าง แล้วก็ใช้งานได้ง่ายๆอ่ะ แล้วเพราะว่าจะไปประกอบตู้ลำโพงตู้เล็กๆกันบ้าง ก็เลยไปซื้อแอมตัวนี้มา เอามาลองครับ แล้วก็ราคาไม่แพง แต่คิดว่าผมจะมาใส่กับนี้แหละ เพราะว่านี่ ผมไปซื้อไอ้ตู้แล้วนั้นมา มันทำเพจมาให้พอดีเลยเห็นไหม <laughs> ให้มาพอดีเลย เดี๋ยวคงจะประกอบกับตู้นี้แหละ เนี่ย เดี๋ยวประกอบกับตู้นี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยดูกัน แต่วันนี้เรามารีวิวแอมกันก่อน โอเค แล้วก็เดี๋ยวลองต่อกันเลยดีกว่า ผมก็ยังไม่ได้ลองต่อนะ ของเพิ่งได้ ของเพิ่งเพิ่งได้มา ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองไม่อะไรกันเลย เพิ่งได้มาเนี่ย ผมยังไม่ได้ลองเลยว่าเสียงมันหรือว่ามันพังหรือเปล่า นี่ครับ เดี๋ยวลองต่อกันเลย ลองฟังไปพร้อมกับผมนี่แหละ ก็ตรงนี้มันจะมีไอ้ connect เอาไว้ต่อสามอันเห็นไหม ก็เราก็ไล่ให้ถูกขานะ เดี๋ยว เดี๋ยวพัง บวกก็เข้าบวกง่ายๆ บวกเข้าบวก ลบเข้าลบ วี ซี ซี ก็คือผมไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไร แต่ว่าก็ วี ซี ซี ก็ต่อพวกโวลเตจให้มันเนี่ยแหละ นี่อัดให้ไขให้แน่นนะครับ กันมันหลุดหลุดเดี๋ยวมันช็อต ช็อตแล้วเดี๋ยวหน้าหงาย เดี๋ยวพังครับ ไฟเลี้ยงที่แนะนำก็คือมันจะใช้ได้หกถึงสิบสี่โวลต์ใช่ไหม ผมแนะนำให้ใช้สักสิบสองโวลต์ก็พอ เผื่อไฟกระชากสักนิดหน่อย ถ้ามันกระชากไปเกินสิบสี่โวลต์เมื่อไหร่อะ โอกาสที่ ไอ ซี แอม ของเราพังมันก็มีไง ก็เลยแนะนำให้ใช้แค่สิบสองโวลต์ก็พอ สิบสองโวลต์ก็ถ้าใช้เป็นไอ้รุ่นถ่าน สามจุดเจ็ด น่ะ ก็ใช้สามก้อนก็เพียงพอแล้ว ต่อสายสั้นไปหน่อยดูดิ โอ้ สายสั้นไปหน่อยแป๊บนึงครับ ตัด ตัดต่อสายกันก่อน พอดีเนี่ย ไปซื้อที่ตัดที่ไอ้นี่มาก็ดีนะ ที่ปอกสายไฟเนี่ย น่าจะไม่แพงร้อยกว่าบาท เนี่ย สะดวกดีครับ ถ้าใคร ถ้าใครประกอบบ่อยๆอ่ะ แนะนำให้ซื้ออย่างเงี้ยดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายปอกสายเนี่ย ใช้เครื่องปอกนี่สะดวกสบายมากเลย เนี่ย ที่ปอกสาย ไม่ ไม่ได้รีวิวนะครับ <laughs> ต่อให้ดูเฉยๆ มา ลองต่อกันก่อนครับ ก็ผมจะใช้ไอ้ ไอ้ตัว ตัวเมียตัวนี้ ในการต่อจะได้เสียบเข้าเสียบออกง่ายๆหน่อย อืม ของเพิ่งจะได้มาครับ ได้ได้มาเมื่อวันก่อน ได้มาประมาณวันเสาร์ ผ่านมาสองวันแล้วเพิ่งจะมาทำคลิป ต่อให้ถูกขั้วนะครับ แต่ว่าต่อผิดขั้วก็ไม่พังหรอก เพราะว่ามันมีไดโอดกั้นอยู่ผมดูแล้ว เราต่อผิดขั้วก็ไม่พังหรอก มันมีไดโอดตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหม ตัวเล็กๆอยู่ข้างข้างในอ่ะ กั้นอยู่ กั้นการต่อกลับขั้วนั่นแหละ แต่ถ้าแอมบางรุ่นมันไม่ใส่นะ ไอแอมพวกราคาถูกอะ มันจะไม่ใส่มาให้ มันคิดว่าเราเป็นเทพ ต่อไม่ผิด <laughs> มันก็ไม่ใส่มาให้ แต่แอมพวกนี้มันกลัว มันก็คงกลัวต่อกับขั้วกันบ้างแหละ มันก็เลยต้องใส่มาให้หน่อย เพราะว่าขนาดผม ยังเคยต่อกับขั้วเลย แต่ดีนะไม่พัง เพราะว่าแอมมันมีไอ้นี่อยู่ มีไดโอดกั้นอยู่ เดี๋ยวเราจะลองต่อก่อน พอดีเมื่อกี้ไขไปแล้ว ไอ้นี่มัน มันพับเลย โอ้ มันอะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ แค่ต่อสายแค่นี้ยังวุ่นวายมากเลย สายมันสั้นไง เอาไขให้แน่นหน่อย โอ้ยเกลียวเหมือนเกลียวมันจะเสียหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยเกลียวตัวนี้ผมมีปัญหาแล้วว่ะ ชิบหายแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาไขควงเทพมาใช้แป๊บหนึ่ง นี่ครับ ไขควงเทพของผม นี่ ไขควง ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที สีส้มแป๊บ ซึ่งที่ผมบอกว่ามันมีสองล็อตใช่ไหมเนี่ย ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ไอ้ล็อตใหม่อ่ะ มันจะเป็นไขควงสีส้มแป๊ดแล้ว คือมัน improve อะครับ improve ให้ไขได้ง่ายขึ้น มันก็เลย ทำไขควงมาตัวใหญ่กว่าเดิม นึกว่าจะไขง่ายขึ้น เหมือนเดิม เพราะว่าน็อตไอ้ตัวนี้มันน็อตตัวใหญ่ อืม โอเค แน่นแน่นอน อย่าไปดึงมันก็พอไม่หลุด แล้วเราก็ต่อลำโพงให้มัน ลำโพงก็ต่อให้ถูกขั้วครับ บวกอยู่ฝั่งนี้ บวกกับลบต่อให้ถูกขั้ว เดี๋ยวเราจะได้ลองเสียงกันเลย ว่าเสียงมันจะเทพขนาดไหน สายไฟลำโพงตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมบอกไว้ก่อน สายไฟลำโพงแนะนำให้ใช้เส้นใหญ่กว่านี้ อันนี้ดูข้างนอกมันเส้นใหญ่ แต่ว่าทองแดงมันนิดเดียว ไม่ค่อยแนะนำครับ สายไฟอันนี้ผมซื้อมาเป็นแบบขดละยี่สิบบาทเองถูกมาก แล้วมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สายลำโพงนะ แต่ว่ามันก็พอใช้ได้กะ เนี่ยดูดิ สายลำโพงผมทองแดงมันเล็กมาก ถ้าซื้อถ้าซื้อสายไฟแนะนำให้ดูทองแดงข้างในมัน เพราะว่าทองแดงมันมีราคาแพงไง มันก็เลยทำมาเป็นแบบว่าให้เส้นเล็กๆเข้าไว้จะได้ประหยัด มันจะได้ขายได้กำไรให้กำไรเยอะๆ แต่พอมันใช้งานจริงมันมันก็ใช้งานได้ครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยดีใช้งานได้แต่ใช้งานไม่ดี โอเคเดี๋ยวเรา ต่อให้มันเรียบร้อยกันก่อน คลิปนี้ตอนแรกนึกว่าจะแป๊บเดียว โม้ตอนแรกนานไปหน่อย โม้ไปสักหกนาทีเลย แล้วก็ต้องมาต่ออันนี้อีก โอเค พอเราต่อเสร็จแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็เช็คดู ว่ามันช็อตกันไหม มันมีทองแดงอะไรออกมาบ้างไหม เผื่อมันช็อตกัน แล้วก็เช็คความถูกต้องของขั้วอีกสักสักหน่อย บวกลบบวกลบบวกลบ โอเค ถูกต้อง ลองกันเลยดีกว่า โดยแบตของผม ผมจะใช้แบตตัวนี้เลย แบตตัวเป้งของผม ที่ผมต่อวันนั้นแล้วผมทำการต่อใหม่แล้ว นี่ ผมทำการต่อใหม่แล้วเดินสายมันใหม่แล้ว แล้วมันก็จะได้ไฟอยู่ สิบสาม โวลต์เลย ซึ่ง สิบสาม โวลต์ก็ถือว่าอันตรายอยู่นะครับ เพราะว่าสเปคมันบอกว่า สิบสอง โวลต์ก็เพียงพอแล้ว สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์มันจะเกินสเปคแล้ว แต่อย่าได้แคร์ครับ เพราะผมซื้อมาหลายตัว <laughs> ถ้าเสียไปแล้วตัดขึ้นมาก็ เงิบกันหน่อย นี่ครับ ใช้ สิบสาม โวลต์ไปเลย ตอนนี้ให้ดูมันมีจอแสดงผล สิบสามจุดสอง โวลต์ ตอนนี้ไฟกระพริบใหญ่เลย ปั๊บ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 ใหญ่เลย อ่านี่ แล้ววอลลุ่มทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อ๋อ มันเป็น มันเป็นแอมแนวตั้งอย่างนี้เว้ย เออ วอลลุ่มมันเลยใส่มาอย่างนี้ มันเหมือนให้ประกอบแนวตั้ง โอเค เราไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเราลองเสียงกันเลย โดย เราจะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันชื่อบลูทูธว่าอะไร แต่มันไม่เคยเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ผมอยู่แล้ว มันต้องอยู่ข้างล่างสุด รอดู นี่ไง มันมีชื่อรุ่นอยู่ครับ เอช ซี เนี่ย เอช ซี เอช อาร์ เอฟ สองศูนย์ เอช ซี เอช อาร์ เอฟ สองศูนย์ เชื่อมต่อเลย จับคู่ โอเค เรามาลองเสียงกันหน่อย พอมันเชื่อมต่อแล้วไฟกระพริบมันก็จะหยุดครับ มันก็เป็นแบบกระพริบช้าๆ ตอนแรกมันจะกระพริบรัวๆเลย เดี๋ยวเราลองเพลงขวัญใจคนขายแรงกันก่อนเนาะ เพราะว่าเราลองแค่มันมีเสียงก็พอแล้ว ขวัญใจคนขายแรงกันก่อน เพราะว่าเพลงนี้เด็ดดวงมากครับ ดูดิทะลุหนึ่งหมื่น หนึ่งจุดหนึ่งหมื่นล้านวิวแล้วครับ โอเค เดี๋ยวลองเสียงกันก่อน
เพราะงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า
โอ้ยเสียงดีเหมือนกันนะเนี่ย เร่งเสียงก่อน
แต่ว่าไม่อาจกั้น
นี่ขนาดยังไม่มีตู้นะเนี่ย
ใจ พี่ยังยืนมอง
ถ้ามีตู้เบสมันตึบๆแน่นอน
ส่งน้องลับตาเข้าไป
แต่ว่าผมแค่ลองเสียงเฉยๆ
สองเราต่างเป็นแรงใจ
ฟังแหลม
ความหวังแม้ไกลสู้
แหลมนรกเหมือนกันเว้ย
ทน แรงงานจนจนของคนก่อสร้าง จับมือน้องเดินเคียงข้าง
เดี๋ยวลองอัดเบสครับ
บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนา
ผมว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีตู้หรือเปล่านะ เดี๋ยวไงต้องลองประกอบลงตู้กันอีกสักรอบหนึ่งค่อย ค่อยทดลองกัน จริงๆตู้ก็มีแหละแต่ว่า แต่ว่ายังไม่ประกอบให้
เพื่อแรง
เอาแค่อย่างนี้พอ
เปลี่ยนมันให้
เฮ้ยพอได้อยู่
กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล ตราบใดบนฟ้า ตะวันสาดแสงส่องไป
โอเค เดี๋ยวไงต้องลองลงตู้ครับเพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีตู้มันก็เลย
เข้ามา
ยังบอกไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีเดี๋ยวลองอัดเบสให้มันตึบๆกันหน่อยดีกว่า ดูความเด้งของดอกก็พอแล้วนะ เฮ้ยใช้ได้อยู่ดูดอกเด้งดี เดี๋ยวโฟกัสที่มือผม ดูความเด้งของดอกก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยวไงต้องลงตู้แล้วเช็คกันอีกทีนะครับ กับไฟเลี้ยงอยู่ที่นี่ครับไฟเลี้ยง สิบสามโวลต์ มีคนบอกว่าเปิดนานๆแล้วเสียงเบาครับเดี๋ยวผมจะเช็คความร้อนที่ตัว ไอ ซี มันเดี๋ยวใช้นิ้วแตะ โอ้ ผมรู้ละ มีคนมาบอกว่า แอมตัวนี้ใช้นานๆแล้วเสียงมันเบาครับผมพอจะรู้แล้วมันเบาเพราะอะไรมันเบาเพราะ ไอ ซี มันร้อนครับผมลองจับใต้ตัวมาแล้ว มันร้อนจริงๆครับ ไม่รู้ว่าจะหา heat sink แปะให้มันได้หรือเปล่าถ้าถ้าคุณมี heat sink อ่ะเนี่ยผมจาก ไอ ซี สองตัวเนี่ย มีความร้อนอยู่นะถ้ามี heat sink เล็กๆลองหามาแปะให้มันดู ใต้ล่างก็พอแปะหรือว่าจะลองอัดตะกั่วเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะให้มันช่วยระบายความร้อนได้อีกนิดหนึ่ง แต่ว่าถ้ามี heat sink แปะข้างบนก็น่าจะดีกว่า นี่ครับเพราะว่าที่มัน ที่มันเบาลงเพราะว่า ไอ ซี ส่วนใหญ่อะพอมันร้อนอะมันน่าจะร้อนแล้วมันเหมือนว่ามันจะลดลดการทำงานลง ลดไอ้พวก ประสิทธิภาพของตัวมันเองมันลงอะเพราะว่าป้องกัน ป้องกันการพังของตัวมันเองอะครับ มันร้อนแล้วครับมันก็เลยขยายได้ไม่เต็มที่อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไงเดี๋ยวลงตู้ก่อน เดี๋ยวลงตู้เดี๋ยวมาลองให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ไม่มีตู้ก็เลย ยังเทสอะไรมากไม่ได้เนี่ย แต่ถือว่าความเด้งของดอกก็ใช้ได้อยู่นะ เนาะ ความเด้งของดอกอะดูดิ เดี๋ยวถ้ามีตู้นะจะปั๊บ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 แน่นอน ถ้ามีตู้เมื่อไหร่อ่ะปั๊บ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 แน่นอน <laughs> ดูว่าไฟตกไหมเดี๋ยวให้ดูว่าไฟตกไหม เวลาเราอัดแรงๆแล้วไฟมันตกไหม สิบสามจุดหนึ่งเท่าเดิมเลย เห็นไหม ไฟไม่ตกเพราะว่าเพราะว่าดูประสิทธิภาพของแบตผมดิ ก้อนหนึ่งก็ควายถ้าตกก็เกินไปละโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละ แค่นี้นะครับมีอะไรสงสัยถามมาแล้วกันสวัสดีครับ